เอาคือทิ้งเลย
อ๋อ
เอาน้ำพี่ขอโทษ
เอา ทำไมอะลืมออกของ
เออ ว่าทำไมเงินกูเยอะจังวะ
อืม
เออไปได้คิวใครมา
เฮ้ย ค่อยออกก็ได้จ้า คือต่อให้ก่อน
ใครโทรมาใครโทรมา
โอ้ยเสียงดีขนาดนั้นเหรอ โอ้มินเนี่ยนเยอะ
เฮ้ย เข้าเลย นี่
อือฮึแล้ว
มันต้องกดคนเล่นเลยเดี๋ยว นี่คือเป็นไงล่ะ สเต็ปคามิว คือแฟดรอให้แฟดก่อนแล้วก็เกาะกำแพงก่อนแล้วก็ค่อยพุ่งเลย
ได้ครับเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮลเฮล
เฮ้ย
โอ้ มันแฟดตามแน่นอน
อืมมันรอแฟดอยู่หรอชนะอยู่มั้งมีโล่โอ้โห
มันโกงนะ
โอ้แม่งนาเมจแรงชี้ผาย
ก็มันไม่ได้อะ
เอา
ไปล่าง
อะไรพี่
อ่ะฮะ
แฟดคู่หมดแล้ว มีแค่นั้นแหละ
ไปดิ
เอาเอาเอา
ยิงต่อสิวะ
กดโค้ดไปแล้ว
ทางหายนะพี่
อืม
จาวันมาแล้ว
โอ้
ชิเสียดายแม่งแฟดหลบธนู
ไม่เอาอะอะไร สตาร์ไม่โดนนี่
อ่ะฮะโอ้ไอ้เชี่ยลืมมันแตะโล่กูได้นี่หว่า
พี่ระวัง
เฮ้ยถอยเลยถอยเลยถอยเลยเชี่ยเอ้ยลืมไปเลยเร็วมันทำอย่างนี้ได้
ทางหายพี่
มันเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม ลืมใช่ไหม
ไม่อันเดิมเลย
โอ้โอ้ โอ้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 อ้อมอ้อม มันอ้อมเห็นนะ กลับก็ได้วะ
โอ้ยโอ้โหจาวันไม่หกพอดีถอยไปอย่ามารวมกัน
ไม่ผมผมมาแล้ว
ไปอยู่พี่
เอ้า
ไม่เอาไม่เอา
อ้าว
อะไรอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
จาวันไม่หกนะ
คือ
คืออะไรอ่ะ
นั่นแหละ
คือแล้วยิงไปแล้วทำไมไม่ตายอ่ะ งงมาก อุสุดๆวิเป็นไงละมึง เป็นไงละมึง
ระวังระวังจาวันนะครับพี่ขอฟาร์มก่อน
เป็นไงละมึง
เฮ้ยอัคริระวังชาวเฮ้ยอัคริระวังชาว
ฮะ
เฮ้ย
ครับครับพี่
คาริระวังจาวานแล้วทำไมจาวานมาอยู่เนี่ย
โอ้โหเดินไปล่างแล้ว
ไปไวยังวะ
คือ
เออ ก็ว่าอยู่
ไวมากขนาดไม่ได้ออกบูนนั่นน่ะ ไม่ได้อยู่
เออ
ไม่ได้แล้วตายเลยทีเดียวตาย
ขอบคุณครับทุกแรงใจ
คืองงมาก อาลีระวังจาวาน
คาดเดาไม่ได้
จาวานโผล่ล่างเฉย <laughs> ออกรองเท้าต้านเวทก่อนไหมเลนกลางอะ
ไม่เป็นไรพี่ไหวชิลอยู่ ของรองเท้าตั้งเป็นก็ตอดได้อยู่ดี
พี่นี้ก็ชิบหายไอ้เหี้ยเพราะมันตอบได้แต่มึงต้องออกต้านเวทไงไอ้สัตว์
เอ้าผมมี ผมมีผมผมมีโดแรนชิลอยู่แล้วไง
พี่ฟาร์มพอละ
อืมก็มีเหตุผลนะ
ผมก็ดีกว่า
<laughs>
มากแต่มาก
คือ
แล้วถ้ามึงออกด้วยมึงมีเดินชิวด้วยมึงเป็นไงบ้างมึงคิดว่าไง
คือผม คือแล้วแล้วแล้วคือผมมันนี่ไงผมเบิร์ดมันชุดเดียวตายได้ไง
อ๋อ
พอผมมี damage อะเออ
เออ
คือมัน skill ไปปุ๊บผมเข้าไป
ก็มีเหตุผลว่ะ
burst แบบว่า trade นิดหน่อย
อ่า
เฮ้ยอะไรอะ มึงจะคอมเดนกับเอา
ไอ้เหี้ยไม่โดน
เอาตัวนี้ก็ได้
นี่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 
กลางหายกลางหาย
ตีไปเลยตีไปเลย มันตายแล้ว
มาดิ
กลางหายนะ
เมียติ เขาต่อได้
ฆ่ากูเลยฆ่ากู
ระวังกลางนะ
ฆ่ากูเลย เออ
ไม่มีฮิวไม่มีฮิวแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ใส่ไปหมดละ
ได้มาหกร้อย
เมื่อกี้เร็วแฟดใช่ไหมเห็นอยู่
ใช่ อีกไหนด้วย
โอ้ เวนมันรู้ดีจังเลยวะ
วายวายยังไงข้างบนข้างบน
อีกสองที จบ
ปาดาโบ
อุ้ย ภาพอย่างนี้อีกแล้วภาพคุ้นๆ
เฮ้ย
ภาพจำยังชัด
แล้วทำไมมึงไม่ออกน้ำตาวะ
เออ หยดน้ำตาช้าลงหน่อยได้ไหม
เออ
ขอให้เธอได้ไปก่อน เห็นป่าหรือเปล่า
ดิ
จาวันอยู่นี่
มาดิก็มาดิ ก็มาดิไอ้เหี้ย
จาวันอยู่นี่นะ
อือฮึโอเค
เข้า กลางไหมหรือพูดเข้ากลางปุ๊บไม่ลงล่างอีกเอาเข้ากลางว่ะ เอาเวนนะเอาเวนนะ
<laughs> ได้
แป๊บนึงแป๊บนึง ตั้งตี
แฟนลงนะพี่ระวังนะ หลังไปแล้ว
เฮ้ยไปสองแล้วพี่
เจโฟด้วย
ถ้าไม่ได้โอ้โหโอเคได้
โอ้โห
กำลังวิ่งไปอยู่
ได้เลยพี่พี่ตายไม่ได้ มันไม่ได้มันบอดอ่ะ
พี่
นะ
ผมไม่อยากเสีย
ตะวันไม่ค่อย ไม่เหมือนตัวเดียว
นี่ได้ปะนี่ได้ปะนี่ได้ปะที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 
ที่ที่เห็นที่เห็น
พี่เออ
อยากเซฟก่อน
โอเคเว้ย
มานามันหมด คอนเทนต์ไม่ได้หรอก แต่กิ้งได้ทีนึง นี่
มังกรได้ไหม
ได้นะ ไปซับไป เร็ว เร็ว
กำลังไป
ไปไล่พี่หน่อย
เออ
ระวังมีคนโตตรงนี้นะไม่มีวอร์ดอะ มาแล้วมาแล้ว
ไปเยอะว่ะ
พี่ปล่อยเลย
เอาได้
ไม่นะ
ทิ้งเลยทิ้ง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 
ไฟมันแรงใช่ไหมล่ะที
ไปมันแรงอ่ะ
เฮ้ยจาวัน
ผลักกันกลางทีพี่
ไม่เสิร์ฟไฟด้วย โอ้โฮ มันเดินใกล้ minion อะ
ตรงนี้มีวอร์ด
เฮ้ยพี่อยู่ใกล้ผมเกิน
โอ้โฮ
ตายคู่แล้วเนี่ย
จี้ไม่ไหวแล้ว
พี่รอดไหมน่ะ
เมื่อกี้พี่
ดีเอาดีหลบหลีกหลบหลีก
หนึ่ง คูลดาวน์ไม่ทัน
มาแล้ว
เร็วไปนะ
ไปรอไม่รอ
อ่าจาวัน จาวัน จาวัน โอเค นี่ละ
เออ
เฮ้ย มันตามไอ้ไอ้ตี้ตามสุด
มันเดินมานี่เลย
มันตามสุด มันตามสุด
ผมมานี่แล้ว
พี่เปพี่ไปเอาเลไอ้บูก่อน
เร็วมา
มันอยู่นี้ มันอยู่
เอาไงจะไป
ทีนี้หา
อยู่สองคนนั้นนะตอนนั้น
พี่ไม่ไปนะ
ไปนู่นแล้ว
พี่ไปเอาบูก่อน
อืมโอเคช่างแม่ง
น้ำพี่อยู่คนพี่ไปช่วยเพื่อนนะ
เหมือนมันจะไปลิฟต์นะพี่ระวัง
อืมเอาเถอะ
ไม่จะวาง ล้นนะ
จาวันไหมล่ะ
กลับมาแล้ว
เอานี้ก่อน
จะโดนได้ไหมเนี่ย
จาวันไปบนนะ
เอาได้ปะ เฮ้ย มันแฟด
ไปไหนแล้วไอ้สัตว์
อุ้ย
ไม่เก่งแล้วอ่ะ
อืม
อ่าขอโทษจ้า
เจอแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ ไม่จะไอโยโยเนมันจะพุ่งเข้ามา
อืม
นี่มันจะกลับบ้านมันก็จบเลย
แต่อยู่นี้มันแฟดใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่พี่แฟดพุ่งเข้ามาแล้วก็กระโดดเตะ
พี่มันตีหลังไม่ได้นะ
ตีได้ตีได้แฟนมา
ป่ามาไอ้ไอ้กลางมา
ไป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 ได้
เอ้าแล้วกูเดินเอาหน้าไปรับทำไม
ไม่ใช่
เอาร่างก่อนเลยไหมล่ะ
ล้างได้นะ
ผมว่า
อืม ล่างก่อนดีกว่าเอ้า
เวนแฟดแล้วเวนแฟดแล้ว
มันโดดไปแล้ว
ไม่มีอันติ
เวนแฟดแล้ว
ไอ้เหี้ย
แบนหายนะพี่ระวัง
เฮ้ยพี่
เวียนติดแล้วด้วยง่ายเลยทีนี้
กูน่าจะแฟด
พี่เอามังกรแล้ว เราเราคุมไว้ก็ได้พี่มังกรคนเดียวได้
พี่เทโพอยู่นี่เทโพอยู่นี่
ขอซ่อนก่อนได้ไหม
เอ้า
มีคนโดนมีคนโดนแล้ว
กูกลัวเจโฟจังเอ้ย
โซนไว้ก็พอ โซนไว้ก็พอ
เอามาเอาเข้า
เฮ้ยมันเข้าแล้ว
เข้าเลยนะพี่
ชิบหายแล้ว
เราอะเข้า
สวย
พี่อยู่สู้เลยเอ้าพี่ไม่สู้อะ
ไม่เอา ไม่เอา
ถอยถอยดีแล้วถอยดีแล้วผมเข้าไม่ได้หรอ
เลือดเลือด ดูเลือดพี่ดิ
เองผมเองผมเอง
พี่เหรอ
ตามก่อนละ
พี่โยเนแม่งกลายเป็นแล้ว ไม่เอาอะไรโยเนกู
นี่ไปก่อนละ
เวนไหมโอ้ยมันมากับเรียวอ่ะ
เอาไม่ได้ได้
อืม เผื่อเวนเดินมา
เฮ้ย
ไม่มีวอร์ด
ผมไม่จะนะพี่ อะไรนะ
เอาวันน่ะสตูดิ
พี่ตัวนี้ ได้นะ
<chuckles> บาทมันไม่กล้ามา
เออ
บาทมันไม่กล้าเดินมา
รอบนี้เขาเป๊ะว่ะ
นอนพี่โหดตัวโหด
พูดอย่างนี้ที่ไรที่ผ่านตลอด
<chuckles>
เฮ้ยกระตุก
เฮ้ย
เฮ้ยหลายตัวหลายตัว
อ้วน
เฮ้ย จาวาน จาวาน จาวานอยู่นี่
ไปอยู่พี่
รีเดมลง อ่ะ
ไว้ได้เหมือนกัน เหลือสิบยังไม่เยอะ
ยืนมอบไปเลย จาวานอยู่นี่จาวานอยู่นี่
หนีทำ
จาวานอยู่นี่
เป็นก็เวลเยอะ
จาวานอยู่นี่ เอาเลย
หนีห่างสุดตูด่
นี
เดี๋ยวได้ double kill แล้วจะมั่นนะครับ
หึ
เฮ้ย อะไรวะน่ะ
อะไรวะ
อันนี้ก็มั่นเหลือเกิน
ชอบเอาสกิลอีหลง โอ้ผมไม่ชอบจริงๆมันก็
เออ
ผมแม่งเผาโคตรแรงเลย
อืม
เผาสองชิ้นนะ
แรง
โอ้กลางกลางกลาง
นาย เอ้ย ช็อปดีกว่า คือใคร เออ เรียกมั่วไปหมดเลยตลอดเลย แฟด
เดี๋ยวเข้าไปผม
เวนแฟดอันติ แบรนด์อันติด้วย
ไปวารอนไหมมันได้ดัน
ช็อป ช็อป ช็อป
มันจะโดนไหมอะ
ไม่โดนโอเค
เออแต่สมัยสามสิบวิว่ะมังกรจะเกิดอีกหนึ่งนาทีด้วยเอาไง
เอาไงสักอย่าง
จะเอาไหมล่ะ
ผมไปดึง
รอมังกรเนี่ยเหรอพี่ผมว่า
ให้มาละ ไปข้างบนให้
เดี๋ยวไปดีวอร์ดแป๊บนึง
งั้นกลับดีกว่าโซนไว้ก็ได้นะพี่โซโล่ได้
ได้นะพี่ผมมาละ
โอ้โห
ตะวันอยู่ข้างบนนะพี่ เอาลงแล้ว
บาย
จบ
ชี
ดีพี่ชอบเอาสุดเกิน
ชนะเฉยเลย
ก็ไม่มีอะไรนี่ จีก็เล่นเล่นดีเนี่ยเล่นปกตินะ เออ
ใช่พี่
ก็ไม่เห็นมีอะไรนะ
เนาะ
ทำไมต้องว่าน้องขนาดนั้นงง
เออจริง
ก็พี่ยังไม่เจอแบบที่ผมเจอ
อ้าว
<chuckles>
<chuckles>